ทุกค่ำคืน ล้วนมีเรื่องเล่าซ่อนอยู่ และนี่คือเรื่องเล่าของคืนนี้ จากคืนหนึ่งมีผี
เรื่อง ชั้น 14 บทที่ 1 เงามรณะแห่งความเหลื่อมล้ำ ณ โรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง ใจกลางมหานคร ตึกสูงเสียดฟ้าที่ภายนอกคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการแพทย์ แต่ภายในกลับเป็นภาพสะท้อนของเส้นแบ่งทางสังคมที่ชัดเจนราวกับขีดด้วยเส้นบรรทัด ชั้นล่างๆ โดยเฉพาะแผนกฉุกเฉินและหอผู้ป่วยสามัญ คือเบ้าหลอมของชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและสิ้นหวัง กลิ่นยาฆ่าเชื้อที่คุ้นชินปะปนกับกลิ่นของความเจ็บป่วย เสียงร้องครวญคราง เสียงประกาศเรียกชื่อ และเสียงฝีเท้าที่รีบเร่งของบุคลากรทางการแพทย์ ก่อเกิดเป็นบรรยากาศที่กดดันและตึงเครียดตลอด 24 ชั่วโมง ญาติผู้ป่วยนั่งรอคอยด้วยแววตาอ่อนล้าบนเก้าอี้พลาสติกแข็งๆ ทุกชีวิตที่นี่ล้วนแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งการรอคอยอันยาวนาน แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ลิฟต์ส่วนตัวที่มุ่งหน้าสู่ชั้น 14 โลกทั้งใบก็พลันเปลี่ยนแปลงไป ชั้น 14 หรือวอร์ดพักฟื้นพิเศษ คือโอเอซิสแห่งความหรูหรา ที่นี่ปราศจากกลิ่นโรงพยาบาล มีเพียงกลิ่นหอมจางๆ ของน้ำมันหอมระเหยและดอกไม้สด พื้นทางเดินปูด้วยพรมหนานุ่มที่ดูดกลืนทุกเสียงฝีเท้าจนเงียบสนิท ผนังประดับด้วยภาพเขียนศิลปะ แสงไฟถูกออกแบบมาอย่างนุ่มนวลเพื่อสร้างความรู้สึกผ่อนคลาย ห้องพักผู้ป่วยแต่ละห้องมีขนาดกว้างขวางเทียบเท่าห้องสวีทในโรงแรมหรู พร้อมพยาบาลส่วนตัวที่พร้อมตอบสนองทุกความต้องการของอภิสิทธิชนที่นอนพักรักษาตัวอยู่ และในค่ำคืนที่เมฆฝนตั้งเค้ามืดครึ้ม โลกสองใบของโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ได้โคจรมาบรรจบกันด้วยโศกนาฏกรรมที่เงียบงัน ณ แผนกฉุกเฉินอันแออัด ลุงอิน ชายชราวัยเลย 70 ปี ร่างกายผ่ายผอมจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิต กำลังนอนหายใจหอบสะท้านอยู่บนเตียงเคลื่อนที่ อาการหอบหืดกำเริบอย่างรุนแรง จนใบหน้าเหี่ยวย่นของแกซีดเผือด ริมฝีปากกลายเป็นสีม่วงคล้ำ ทุกครั้งที่พยายามสูดอากาศเข้าปอด จะเกิดเสียงหวีดแหบแห้งดังออกมาจากช่องอกที่ยุบตัวลงอย่างน่าเวทนา ข้างเตียงนั้น น้อย หลานสาวเพียงคนเดียวของแก ยืนกำมือปู่ไว้แน่น ดวงตาแดงก่ำคลอหน่ำด้วยน้ำตาที่พยายามสะกดกลั้นไว้ เธอมองสภาพปู่สลับกับมองเข้าไปในห้องฉุกเฉินที่เต็มไปด้วยผู้ป่วยรายอื่นๆ ด้วยใจที่ร้อนรน ผู้ที่กำลังดูแลลุงอินอยู่ คือนายแพทย์ภวิน อายุรแพทย์หนุ่มผู้เปี่ยมด้วยอุดมการณ์ เขาเป็นแพทย์ฝีมือดีที่ได้รับการยอมรับ แต่กลับเลือกที่จะอุทิศเวลาส่วนใหญ่เพื่อดูแลผู้ป่วยที่ด้อยโอกาส หมอภวินกำลังทำงานแข่งกับเวลา เขาสั่งให้พยาบาลเตรียมยาขยายหลอดลมชนิดฉีด พร้อมกับตรวจวัดระดับออกซิเจนในเลือดของลุงอิน ซึ่งกำลังลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง ออกซิเจนเหลือ 88%แล้วค่ะหมอ พยาบาลคนหนึ่งรายงานเสียงเครียด เตรียมอุปกรณ์ช่วยหายใจไว้เลย ผมจะให้ยาอีกชุด ถ้าอาการไม่คงที่ภายใน 10 นาทีนี้ เราต้องใส่ท่อช่วยหายใจ หมอภวินสั่งการอย่างเด็ดขาด มือของเขากำลังเตรียมอุปกรณ์ด้วยความคล่องแคล่ว แต่ในใจกลับรู้สึกสังหรณ์ไม่ดี แต่แล้วโทรศัพท์สายด่วนสำหรับผู้บริหารก็ดังขึ้นที่เคาน์เตอร์พยาบาล พยาบาลอาวุโสรับสายและมีสีหน้าลำบากเห็นได้ชัด เธอรีบเดินมาที่หมอภวินทันที หมอภวินคะ สายตรงจากห้องผู้อำนวยการค่ะ ท่านประธานประกิตที่พักอยู่ชั้น 14 อาการกำเริบกระทันหัน ท่านระบุตัวต้องการให้หมอขึ้นไปดูอาการด่วนที่สุดค่ะ หมอภวินขมวดคิ้ว คุณประกิตเจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่นะเหรอ เขาเป็นอะไร ผมมีเคสวิกฤตอยู่ตรงนี้ คนไข้กำลังจะเข้าสู่ภาวะหายใจล้มเหลว นิ่วในถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันค่ะ ท่านปวดท้องรุนแรงมาก และกำลังไม่พอใจการบริการอย่างยิ่ง ท่านผู้อำนวยการกำชับว่าเป็นเคสที่มีความสำคัญสูงสุดค่ะหมอ หมอภวินหันไปมองร่างของลุงอินที่กำลังนอนตัวเกร็งเพราะขาดอากาศ แล้วหันกลับมาด้วยแววตาขัดแย้ง นิ่วในถุงน้ำดีมันเจ็บปวดก็จริง แต่รอได้ แต่คนไข้คนนี้ทุกวินาทีของเขามีค่า หมอก็ทราบใช่ไหมคะ ว่าคำสั่งของผอ.คือที่สุด พยาบาลพูดเสียงเบา น้อยได้ยินทุกอย่าง เธอทรุดตัวลงคุกเข่าอ้อนวอน หมอจ๋าอย่าเพิ่งไปนะจ๊ะ ช่วยปู่หนูก่อน ปู่หนูจะไม่ไหวแล้ว หมอพวินหลับตาลงอย่างข่มกลั้นความรู้สึกผิดและความอัปยศ เขารู้สึกเหมือนถูกตบหน้าด้วยความจริงอันโหดร้ายของโลกทุนนิยม ที่ชีวิตคนถูกตีราคาไม่เท่ากัน สุดท้ายเขาก็ไม่มีทางเลือก เขาหันไปสั่งงานแพทย์ประจำบ้านที่อยู่ใกล้ๆอย่างรวดเร็ว ดูแลคนไข้ตามแผนการรักษานี้อย่างใกล้ชิด ติดต่อวิสัญญีแพทย์ standby ไว้ ผมจะรีบลงมาให้เร็วที่สุด เขาเหลือบมองลุงอินเป็นครั้งสุดท้าย สายตาของชายชราที่พร่าเลือนคู่นั้น ยังคงเต็มไปด้วยคำวิงวอนขอชีวิต ก่อนที่หมอหนุ่มจะหันหลังเดินจากไปอย่างรวดเร็ว โดยมีเสียงสะอื้นของน้อยไล่หลังมาเหมือนเงาแห่งความผิดบาป เมื่อลิฟต์เปิดออกที่ชั้น 14 ความเงียบสงบและหรูหราก็เข้าแทนที่ความโกลาหลทันที ในห้องสวีท VIP นายประกิตมหาเศรษฐีวัยกลางคนกำลังนอนบิดตัวไปมาบนเตียงไฟฟ้าที่นุ่มสบาย ทำไมนานขนาดนี้ รู้ไหมว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหน ฉันจ่ายเงินให้โรงพยาบาลพวกคุณมหาศาลนะ แต่กลับได้รับการดูแลเหมือนขอทาน เขาตวาดลั่นเมื่อเห็นหน้าหมอ หมอพวินระงับอารมณ์และเริ่มทำงานอย่างมืออาชีพ เขาฉีดยาแก้ปวดและยาฆ่าเชื้อชั้นดีที่สุด ไม่ถึง 15 นาที อาการปวดทุรนทุรายของนายประกิตก็บรรเทาลง จนเกือบเป็นปกติ ก่อนที่มหาเศรษฐีจะหลับไปเพราะฤทธิ์ยา หมอพวินถอนหายใจยาว เขากำลังจะรีบลงไปชั้นล่าง แต่โทรศัพท์มือถือของเขาก็สั่นขึ้น เป็นเบอร์จากแผนกฉุกเฉิน เขากดรับสายด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ปลายสายคือเสียงสั่นเครือของพยาบาล หมอคะ คนไข้เตียงฉุกเฉิน ลุงอิน หัวใจหยุดเต้นค่ะ เราพยายามกู้ชีพแล้วแต่ไม่สำเร็จ คำพูดที่เหลือจางหายไปในความเงียบ แต่หมอพวินเข้าใจทุกอย่าง ขาของเขาอ่อนแรงจนแทบทรุด ในความเงียบสงบและหอมกรุ่นของชั้น 14 เขากลับได้ยินเสียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายของชายชราอนาถาคนหนึ่ง ดังก้องอยู่ในโสตประสาทของเขาอย่างชัดเจน คืนนั้นบนเตียงที่หรูหราที่สุด มหาเศรษฐีคนหนึ่งได้หลับไหลอย่างเป็นสุข ในขณะที่ชั้นล่างสุดของตึกเดียวกัน ชายชราคนหนึ่งได้สิ้นลมอย่างเดียวดาย เพราะการรอคอยที่ถูกแทรกแซง ความตายของลุงอินไม่ได้เป็นเพียงสถิติ แต่คือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสยองขวัญ ที่กำลังจะค่อยๆ งอกเงยขึ้นไปสู่ชั้น 14 อย่างช้าๆ และเงียบเชียบ บทที่2รอยร้าวในโลกอันสมบูรณ์แบบ1 สัปดาห์ผ่านไป นายประกิตพักฟื้นอยู่ในห้องสวีท VIP อย่างสำราญ สภาพร่างกายของเขาดีขึ้นตามลำดับ แผลผ่าตัดเล็กนิดเดียว และแทบไม่เจ็บปวดอีกแล้ว เขากลับมาเป็นมหาเศรษฐีผู้ทรงอำนาจคนเดิม ใช้โทรศัพท์สั่งงานธุรกิจมูลค่าหลายร้อยล้านจากข้างเตียง เรื่องราวของชายชราที่เสียชีวิตในคืนนั้น เขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำ มันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่ไม่คู่ควรอยู่ในความทรงจำของเขา แต่แล้วรอยร้าวเล็กๆ ก็เริ่มปรากฏขึ้นในโลกอันสมบูรณ์แบบของเขา มันเริ่มต้นจากเรื่องเล็กน้อยจนแทบไม่น่าใส่ใจ คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังจะหลับ เขาได้ยินเสียงแอร์ในห้องดังผิดปกติ มันไม่ใช่เสียงหึ่งหึ่งสม่ำเสมอ แต่เป็นเสียงลมที่ดัง หวีด หวีด เป็นจังหวะ เหมือนเสียงคนหายใจติดขัด เขาเรียกช่างมาตรวจสอบในวันรุ่งขึ้น แต่ช่างก็ยืนยันว่าระบบปรับอากาศทำงานเป็นปกติทุกอย่าง จากนั้นก็เป็นเรื่องของกลิ่น เขาเริ่มได้กลิ่นแปลกๆที่ไม่ควรจะมีอยู่ในห้องพักระดับนี้ มันเป็นกลิ่นอับชื้นจางๆ ผสมกับกลิ่นฉุนๆ คล้ายยาหม่องสมุนไพร กลิ่นของความยากจนที่เขาชิงชัง มันจะโชยมาเป็นพักๆ โดยไม่มีที่มา แล้วก็จางหายไปเอง เขาบ่นกับพยาบาลจนพวกเธอต้องนำเครื่องฟอกอากาศและสเปรย์ปรับอากาศอย่างดีที่สุดมาติดตั้งให้ แต่กลิ่นนั้นก็ยังคงแวะเวียนกลับมาทักทายเขาในยามดึกสงัด สิ่งเหล่านี้สร้างความรำคาญใจให้เขา แต่ก็ยังไม่ถึงกับทำให้หวาดกลัว จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่เขานอนดูโทรทัศน์เพลินๆ จู่ๆ รีโมทที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงก็ร่วงหล่นลงพื้นเสียงดังแกรก ทั้งที่ไม่มีใครไปโดนและไม่มีลมพัด เขาชะโงกหน้าลงไปดู ก็เห็นรีโมทตกอยู่ข้างเตียงตามปกติ แต่ในวินาทีที่เขากำลังจะเอื้อมมือลงไปเก็บ เขาก็เห็น ใต้เตียง ในเงาที่มืดสลัว มีเท้าคู่หนึ่งโผล่ออกมา มันเป็นเท้าของคนแก่ที่เหี่ยวย่น แห้งกร้าน และมีดินเกาะตามซอกเล็บ นายประกิตชะงักค้าง หัวใจของเขากระตุกวูบ เขารีบชักตัวกลับขึ้นมาบนเตียง จ้องไปยังใต้เตียงเขม็ง ใครน่ะ ออกมานะ ไม่มีเสียงตอบรับ เขารวบรวมความกล้า กดปุ่มเรียกพยาบาลฉุกเฉินทันที พยาบาลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รีบวิ่งเข้ามาในห้อง พวกเขาส่องไฟฉายและตรวจสอบใต้เตียงอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า คุณประกิตตาฝาดไปหรือเปล่าคะ อาจจะเพราะยังอ่อนเพลียอยู่นะคะ พยาบาลปลอบใจ นายประกิตอับอายและหัวเสีย เขาตวาดไล่ทุกคนออกจากห้องไป แต่คืนนั้นเขานอนไม่หลับเลย เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเห็นมันจริงเกินกว่าจะเป็นภาพหลอน เขามองไปยังพื้นที่ว่างใต้เตียงนั้นตลอดทั้งคืน รู้สึกราวกับมีดวงตาคู่หนึ่ง จ้องมองเขากลับมาจากความมืด ความผิดปกติเริ่มส่งผลต่อจิตใจของเขา เขาเริ่มนอนไม่พอ หงุดหงิดง่าย และหวาดระแวงไปหมดทุกอย่าง หมอภวินซึ่งแวะเวียนมาตรวจอาการสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนั้น ดูคุณประกิตพักผ่อนไม่พอนะครับ ขอบตาคล้ำเชียว จะให้ฉันนอนได้ยังไง โรงพยาบาลนี่มันแปลกๆ ฉันรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว นายประกิตพูดเสียงขุ่น พยายามไม่เล่าเรื่องที่น่าอายอย่างการเห็นเท้าคนใต้เตียง หมอภวินใจหายวาบ แต่ก็ยังคงตีหน้าเรียบเฉย อาจเป็นเพราะความเครียดหลังผ่าตัดครับ เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวผมสั่งยานอนหลับให้ ยานอนหลับช่วยให้เขาหลับได้ แต่กลับนำพาฝันร้ายมาเยือน เขาฝันซ้ำๆว่าตัวเองไม่ได้นอนอยู่ในห้องหรู แต่กำลังนอนอยู่บนเตียงแข็งๆ ในห้องที่แออัดและหนวกหู เขารู้สึกเจ็บหน้าอกและหายใจไม่ออก ในฝันนั้นเขาพยายามร้องเรียกหมอ แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลย คืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ เขามองไปที่เครื่องปรับอากาศ ก็เห็นว่าอุณหภูมิตั้งไว้ที่ 25 องศาเซลเซียสตามปกติ แต่ทำไมอากาศในห้องถึงได้เย็นเยียบราวกับอยู่ในห้องดับจิตก็ไม่ปาน เขาลุกขึ้นจากเตียงเพื่อจะเดินไปปิดแอร์ แต่ขณะที่เดินผ่านกระจกเงาบานใหญ่ เขาก็เผลอเหลือบมองเงาสะท้อนของตัวเอง และวินาทีนั้นเองที่เขาแทบหยุดหายใจ ในกระจกข้างหลังเงาของเขา มีเงาดำทึบรูปร่างคล้ายคนยืนสอนอยู่ มันเป็นเพียงเงาที่ไม่มีรายละเอียด แต่กลับให้ความรู้สึกกดดันอย่างมหาศาล เขายืนตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ จ้องมองเงาปริศนานั้นนิ่งงัน เขาค่อยๆรวบรวมสติและความกล้าทั้งหมดที่มี หันขวับกลับไปมองข้างหลัง แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า เขาหันกลับมาที่กระจกอีกครั้ง เงาดำนั้นได้หายไปแล้ว เหลือเพียงเงาของตัวเขาเองที่ยืนอยู่เพียงลำพัง ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด เราคงจะบ้าไปแล้วแน่ๆ เขากระซิบกับตัวเอง แต่ส่วนลึกของจิตใจปฏิเสธที่จะยอมรับคำปลอบใจ เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งอยู่ในห้องนี้กับเขาจริงๆ บางสิ่งที่กำลังเฝ้ามองเขาอยู่ รอคอยอะไรบางอย่างอย่างใจเย็น คืนนั้นนายประกิตไม่ได้กลับไปนอนบนเตียง เขาลากเก้าอี้ไปพิงประตู เปิดไฟทุกดวงจนสว่างจ้า และนั่งตัวสั่นอยู่แบบนั้นจนถึงเช้า ความหวาดกลัวได้เริ่มกัดกินจิตใจของเขาอย่างช้าๆ ราวกับเนื้อร้ายที่มองไม่เห็น บทที่ 3 อาการที่มองไม่เห็น ความหวาดระแวงได้หยั่งรากลึกลงในจิตใจของนายประกิต เขาปฏิเสธยานอนหลับทุกชนิด เพราะกลัวจะฝันร้ายและตื่นมาเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน เขาสั่งให้ลูกน้องคนสนิทมานอนเฝ้าบนโซฟาทุกคืน แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่เคยรู้สึกปลอดภัยเลย แม้แต่วินาทีเดียว การหลอกหลอนเปลี่ยนรูปแบบไป มันไม่ได้มาในรูปของภาพหรือเสียงที่ทำให้ตกใจอีกแล้ว แต่การคุกคามที่แนบเนียนและทรมานยิ่งกว่า นายประกิตเริ่มมีอาการป่วยที่แพทย์ไม่สามารถหาสาเหตุได้ เขาเริ่มรู้สึกแน่นหน้าอก หายใจติดขัดเป็นพักๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางดึก เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับอาการหอบเหนื่อยเหมือนคนจมน้ำ ทั้งที่เมื่อพยาบาลวิ่งเข้ามาวัดระดับออกซิเจนในเลือด ค่าที่ได้ก็เป็นปกติทุกครั้ง หมอภวินส่งเขาไปตรวจหัวใจและปอดอย่างละเอียด แต่ผลก็ออกมาว่าร่างกายของเขาแข็งแรงดีทุกอย่าง คุณแค่คิดไปเอง เป็นอาการทางจิตใจที่เรียกว่า Panic Attack จิตแพทย์ที่ถูกเชิญมาให้คำปรึกษาสรุป แต่นายประกิตไม่เชื่อ เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นจริงๆ มันเป็นความทรมานที่สมจริงเกินกว่าจะเป็นแค่จินตนาการ เขารู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดปอดของเขาอย่างช้าๆ ทำให้เขาได้ลิ้มรสความทุกข์ทรมานของการขาดอากาศหายใจทีละน้อย นอกจากอาการทางกายแล้ว สภาพแวดล้อมรอบตัวเขาก็เริ่มแปรปรวน ของใช้ส่วนตัวของเขามักจะถูกย้ายที่เองเสมอ เขาจำได้แม่นว่าวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะข้างเตียง แต่เมื่อตื่นมากลับพบว่ามันไปอยู่บนพื้นในห้องน้ำ หรือแว่นตาที่วางไว้ในลิ้นชัก กลับไปปรากฏอยู่บนขอบอ่างล้างหน้า แรกๆ เขานึกว่าตัวเองขี้ลืม แต่เหตุการณ์เกิดบ่อยขึ้น จนเขามั่นใจว่ามีใครบางคนกำลังเล่นตลกกับเขา เขากล่าวหาพยาบาลและแม่บ้าน แต่ทุกคนก็ปฏิเสธ ไม่มีใครมีเหตุผลที่จะต้องทำเช่นนั้น กล้องวงจรปิดที่ทางเดินก็ไม่พบว่ามีบุคคลน่าสงสัยเข้ามาในห้องของเขาแม้แต่คนเดียว ความสัมพันธ์ของเขากับบุคลากรในโรงพยาบาลเริ่มตึงเครียด เขาเกรี้ยวกราดและกล่าวหาทุกคนไปทั่ว จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ห้องของเขาถ้าไม่จำเป็น คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่กับลูกน้อง จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีน้ำเย็นๆหยดลงบนหัว เขาใช้มือลูบดูก็ไม่พบอะไร แต่แล้วมันก็หยดลงมาอีกครั้ง เขาเงยหน้าขึ้นมองเพดานก็ไม่เห็นรอยรั่วหรือคราบน้ำใดๆ มีอะไรเหรอครับนาย ลูกน้องถาม มีน้ำหยดลงมา แกไม่เห็นเหรอ ลูกน้องมองหน้าเจ้านายอย่างงงๆ น้ำอะไรครับ ไม่มีนะครับ นายประกิตขมวดคิ้ว แต่แล้วเขาก็ได้กลิ่น มันเป็นกลิ่นคาวจางๆ เหมือนกลิ่นเลือดผสมกับน้ำหนอง เขาเบิกตากว้าง รีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำและส่องกระจกดู บนศีรษะของเขาไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ความรู้สึกเหนอะหนะและกลิ่นคาวนั้นยังคงติดอยู่ที่ปลายจมูกของเขาไม่จางหาย เขากำลังจะสูญเสียการรับรู้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือภาพหลอน หมอพวินรู้สึกผิดและเป็นกังวลกับอาการของนายประกิตอย่างยิ่ง เขารู้สึกว่าตัวเองมีส่วนรับผิดชอบต่อสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ของมหาเศรษฐี วันหนึ่ง ขณะเข้าไปตรวจอาการ เขาเห็นนายประกิตนั่งเหม่อลอยอยู่ริมหน้าต่าง คุณประกิต คุณเป็นอะไรกันแน่ บอกผมได้ไหม บางทีผมอาจจะช่วยคุณได้ หมอภวินตัดสินใจถามตรงๆ นายประกิตหันมามองเขาด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ฉันกำลังชดใช้ในสิ่งที่ฉันทำลงไป เขาพูดเสียงแผ่วเบา วิญญาณของเขา เขายังอยู่ที่นี่ เขาต้องการให้ฉันรู้สึกเหมือนที่เขารู้สึก หมอภวินใจหายวาบ คุณหมายถึงใคร ชายชราคนนั้นที่ตายในคืนที่ฉันมาที่นี่ ที่คุณพวกคุณปล่อยให้ตายเพื่อมารักษาฉัน ในที่สุดความจริงก็ถูกพูดออกมา หมอภวินหน้าซีดเผือด เขาก้มหน้าลงไม่สามารถสบตากับนายประกิตได้ ผมขอโทษ คำขอโทษมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกหมอ นายประกิตหัวเราะอย่างขมขื่น นี่ชีวิตมันต้องชดใช้ด้วยชีวิต เขาไม่ยอมไปไหนจนกว่าฉันจะตายเหมือนเขา อย่างช้าๆ อย่างทรมาน บทสนทนาจบลงเพียงเท่านั้น แต่สำหรับหมอภวิน มันคือการยืนยันสิ่งที่เขาสงสัยมาตลอด นายประกิตไม่ได้บ้า แต่เขากำลังถูกทรมานด้วยวิธีที่วิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่สามารถอธิบายได้ นับจากวันนั้น อาการของนายประกิตก็ทรุดลงอย่างรวดเร็ว เขาปฏิเสธการกินอาหารจนร่างกายซูบผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เขามักจะพึมพำกับตัวเอง พูดคุยกับความว่างเปล่า บางครั้งก็ร้องไห้ บางครั้งก็หัวเราะเหมือนคนเสียสติ เขากลายเป็นนักโทษที่ถูกจองจำอยู่ในห้องสวีทที่หรูหราที่สุด โดยมีวิญญาณที่มองไม่เห็นเป็นผู้คุม หนี้กรรมกำลังถูกทวงถาม และวาระสุดท้ายของการชดใช้ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ บทที่ 4 ห้องฉุกเฉินในจินตนาการ คืนสุดท้ายของนายประกิตมาถึงอย่างเงียบงัน เขาไม่ได้เห็นผีหรือได้ยินเสียงกระซิบ แต่ความรู้สึกของห้องทั้งห้องเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เสียงบีบเบาๆ สม่ำเสมอจากเครื่องวัดสัญญาณชีพข้างเตียง เริ่มผิดเพี้ยนไป มันกลายเป็นเสียงที่ดังสับสนอลหม่าน เหมือนเสียงจากเครื่องมือแพทย์หลายสิบชิ้นที่ทำงานพร้อมกันในห้องฉุกเฉินที่แออัด เขาได้ยินเสียงคนครางแผ่วๆ เสียงฝีเท้าวิ่งวุ่น และเสียงประกาศเรียกชื่อที่ฟังไม่สับ นายประกิตค่อยๆยันตัวลุกขึ้นนั่ง เขามองไปรอบๆห้องด้วยความสับสน และแล้วภาพที่เขาเห็นก็ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น ห้องสวีทที่หรูหราได้หายไปแล้ว บัดนี้เขากำลังนั่งอยู่บนเตียงเหล็กแคบๆเตียงหนึ่ง ท่ามกลางความโกลาหลของแผนกฉุกเฉิน รอบตัวเขาเต็มไปด้วยผู้ป่วยและญาติที่อยู่ในสภาพอิดโรยและสิ้นหวัง แสงไฟนีออนบนเพดานส่องสว่างจ้าจนน่ารำคาญ พยาบาลและหมอวิ่งกันขวักไขว่ ไม่มีใครสนใจเขาเลยแม้แต่น้อย เขาก้มลงมองตัวเอง ชุดผู้ป่วยราคาแพง กลายเป็นเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆของชาวนา เนื้อตัวของเขาสกปรกหม่อมแมม และผอมแห้งเหมือนลุงอิน ไม่ ไม่จริง นี่มันเป็นแค่ภาพหลอน เขากระซิบกับตัวเอง ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงอาการแน่นหน้าอกที่คุ้นเคย มันกลับมาอีกครั้ง แต่รุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาหลายร้อยเท่า เหมือนมีเข็มขนาดยักษ์นับพันเล่มกำลังทิ่มแทงปอด เขาพยายามจะยกมือขึ้นเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ก็ทำไม่ได้ เขาพยายามจะร้องเรียกหมอ แต่ก็ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอที่ตีบตัน เขามองเห็นหมอภวินกำลังยืนหันหลังให้เขาอยู่ไม่ไกล กำลังจะเดินจากไป หมอ ช่วย ด้วย เขาเปล่งเสียงออกมาในใจอย่างสุดกำลัง ความเจ็บปวด ความกลัว ความโดดเดี่ยว ความสิ้นหวัง ความสิ้นหวัง ความรู้สึกทั้งหมดของลุงอินในวาระสุดท้าย ได้หลั่งไหลท่วมท้นเข้าสู่จิตวิญญาณของเขาอย่างสมบูรณ์ ในโลกแห่งความเป็นจริง เครื่องวัดสัญญาณชีพข้างเตียงของนายประกิตก็ส่งเสียงร้องเตือนดังลั่น คลื่นไฟฟ้าหัวใจของเขาเต้นระรัวผิดปกติ ก่อนจะกลายเป็นเส้นตรงในที่สุด เสียงเตือนภัยปลุกลูกน้องและพยาบาลเวรให้ตื่นตกใจ พวกเขารีบวิ่งเข้ามาในห้อง และพบว่านายประกิตนอนตาเหลือกค้างอยู่บนเตียง ร่างกายเริ่มแกร่งและเขียวคล้ำ หมอภวินถูกเรียกตัวด่วนเพื่อเริ่มทำการกู้ชีพทันที ขณะที่หมอภวินกำลังปั๊มหัวใจของนายประกิตอย่างสุดกำลัง เขาเห็นเงาตะคุม รูปร่างคล้ายคนแก่ ยืนนิ่งสงบอยู่ที่มุมห้อง แต่เมื่อเขาหันไปมองตรงๆ เงานั้นก็หายไป และแล้วเสียงยาวๆจากเครื่องวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ดังขึ้น เป็นการประกาศว่าทุกอย่างได้จบสิ้นลงแล้ว นายประกิตเสียชีวิตแล้ว การเสียชีวิตของมหาเศรษฐีประกิตถูกสรุปในทางการแพทย์ว่าภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ไม่มีใครรู้ว่าก่อนตายเขาต้องเผชิญกับความสยดสยองที่กัดกินจิตใจมากเพียงใด ห้อง VIP ห้องนั้นถูกปิดปรับปรุงและไม่มีใครได้ใช้งานอีกเลยเป็นเวลานาน หลายเดือนต่อมา นายแพทย์ภวินได้ยื่นใบลาออก เขาละทิ้งเงินเดือนสูงลิ่วและอนาคตที่รุ่งโรจน์ในเมืองหลวง เพื่อเป็นแพทย์อาสาในโรงพยาบาลชนบทห่างไกล เขาอุทิศชีวิตที่เหลือเพื่อรักษาผู้ป่วยที่ยากไร้อย่างเท่าเทียม เพื่อชดเชยหนี้ชีวิตที่เขาไม่อาจลบเลือนไปจากใจได้ เรื่องราวของชั้น 14 กลายเป็นเพียงตำนานที่ถูกกระซิบเล่าต่อกันในหมู่เจ้าหน้าที่เก่า เป็นเครื่องเตือนใจที่เงียบงันว่า ในโลกที่เงินตราซื้อได้เกือบทุกสิ่ง ยังมีหนี้บางอย่างที่ไม่สามารถชดใช้ได้ด้วยอะไรเลย นอกจากลมหายใจ